เอาแล้วพาหลานน้อยมาเดินห้างอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โลตัส บ้านผือนะครับ มาบ้านผือโลตัสบ้านผือซื้อของพูน ตัวยุ่งสองลาย อ๋อเนี่ย เห็นไหม
สวัสดีค่ะกล้องก่อนสวัสดีค่ะ
เอายิ้มสวยๆเลยนั่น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 เอา พระหลานน้อยมาเล่นในโลตัสมันฮ้อนครับพี่น้องก็มาซื้อของน้ำเนาะ ไปตามมันไปเบิ้ง
ไหนได้ไหมนี่ไหม
นั่นน่ะเห็นไหมกระโปรงเหียน ไหมเอาไหมล่ะลูกนั่นน่ะเห็นไหมนั่น
กระโปรงหมอลำเหรอคะ
เห็นไหม สวยไหมคะ
จะลำกับยายเหรอคะ
สวยไหมคะ
สวยไหม สวยไหม อยากได้ไหม
ว่ามันถือใจบ่เนาะมาในสุดนี่เนาะ
อยากได้อยากได้
คือเมื่อวานนี่บ่เอาเด้บ่ถือใจ เมื่อนี้บ่มันถือใจแล้วบ่เอาไหมลูก ไหน ทำไมไม่เรียกตาแรงๆ ไป
ไปเดินไปหาแม่ที่นู่น
น้องไหมกับพี่เมืองไปด้วยกันเลยเร็วมา นี่มาไหมมานี่เร็วๆเอานั่นเอาเก็บไว้เลยลูก ไหมเร็ว หาพี่เมืองเร็ว ไป เดินเล่นไป แน่แน่แน่นั่งทำไมลุกขึ้นเลยไป เดินหาซื้อของเลยไปไป เนี่ยเห็นไหม เอาพี่เมืองไปไหนพี่เมือง นู่นน่ะเห็นไหมไหมไปดูชุดดิ ป้าไหมไปดูชุดเลย ดูชุดกับแม่เลยไป ดูชุดกับแม่เลยไป สวยไหมนั่นน่ะ นั่นน่ะสวยไหมดีๆดูน้องใส่ ดูชุดดิ คือลามแทะบ่
ไหม ไหม
<laughs> เอ้ย นะ เอ้ยขากละจอมดื้อ เนาะผู้ไหนถือซอยแม่ผู้นี้พุ่น แล้วกี่ถือไหวบ่ไหว ถือไหวหรือเปล่า พุ่นนะเอา
ว้าว นี่สวยจังเลยค่ะ ถอดดูหน่อย <laughs> นี่ให้ไหนใส่ดูได้ไหมคะ
โอ้ยมันก็เข้าฮอดขาเข้าพี่แล้วเนาะหั่น
ไงปลาหัวคุณกับกูเนาะ
คน
สวยจังเลยแม่ดูที่สวยจังเลย อยากได้ไหมคะ ไหนลองคู่นี้สิ
<laughs>
คู่นี้เล็กมากเลยเนี่ย จะบาทเลย300
เอา รองเท้าสวยๆพุ่นน่ะ ได้ไหมเมืองไทยดูรองเท้าได้ไหม มีไหมไม่มีเหรอ ไม่มีเลยเหรอ อือหือ โอ้มาหาแนวไหนเนาะ <laughs> เออพระหลานมาแรงเด่นนี่ล่ะ นี่เห็นนะแล้วเราบ่
เมื่อไรได้ไป เสร็จแล้วของพ่อมา
ดิ้นดับดับ ของตัวเองไม่มีถุงลูกใส่ไม่ส่งไหน
แม่มาฝาก มาฝากพ่อไว้มาลูกมา
ไม่กินหรอก
ไหนค่ะ
คักหลายเนาะคักหลายเนาะ เอาเข้าบางนึงมันออกบางนึงไหมล่ะ ไป <coughs> ไปย้ายเบิ่งเด้อ ไหน
เอาเรามาเรารีอยู่นี่ละ
เฮ็ดหยังมาเนี่ย โอ้ไก่ KFC ป่ะ
โอ้หาเรื่องนี่ อยู่สะพายเหมือนมั้งครับว่าจริงไปสะพาย
โยนเข้าไปมันไว้บ่หบ่เมืองไทยโยนเข้าไปมันผู้สาวไว้บ่
ไม่ชิมไม่เชื่อนี่อร่อยมากเลยมั้ย
ไม่ซื้อกับแม่ค้าคนสวยเหรอ สวยงาม <laughs> นะ ไปกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วไป